สวัสดีค่ะ ชื่อเบญจพรมงคลอำนวยนะคะ ชื่อเล่นชื่อเบลค่ะ ตอนนี้นะคะเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ ผลงานของหนูนะคะ คือตุ้งติ้งนักศึกษาค่ะ
จุดเริ่มต้นการทำตุ้งติ้งของน้องเบล เกิดจากเมื่อเข้ามหาวิทยาลัย รู้สึกว่าชุดนักศึกษาเป็นชุดที่เรียบๆไม่มีสีสัน ด้วยความเป็นวัยรุ่น จึงคิดอยากหาเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆมาประดับที่ชุดนักศึกษาค่ะ จึงเริ่มต้นหาวัสดุภายในบ้าน เช่น พวงกุญแจที่เสียแล้ว มาดัดแปลงเป็นตุ้งติ้งก็พบว่าน่ารักดีค่ะ และเมื่อนำมาขายก็ได้รับผลตอบรับที่ดีอีกด้วยค่ะ
ก็คือวิธีการเลือกของวัสดุนะคะ ก็คือส่วนใหญ่จะเลือกเป็น สีสัน เน้นสีสันน่ารักน่ารักนะคะ ที่แบบว่ามาตัดกับชุดสีขาวสีดำแล้วดูสวยนะคะ ให้ความสดใสในการใส่ชุดนักศึกษามากขึ้น วิธีการทำก็คือเราจะซื้อโซ่มานะคะ เอากะขนาดให้น่ารักน่ารักขนาดอย่าใหญ่เกินไปและอย่าเล็กเกินไปนะคะ ก็คือเอาตัวการ์ตูนเนี่ยมาห้อย แล้วห้อยเนี่ยอย่าให้มันทับกัน คือเอาให้มันดูแบบบนกับล่างเนี่ยให้มัน balance กันนะคะ แล้วก็มาติดกับจุกด้านหลังนะคะ แล้วก็ติดกับเสื้อได้เลย ชิ้นหนึ่งนะคะก็ มันละเอียดตรงที่ว่าเราต้องวัดโซ่ให้พอดีกับตัวด้านข้างให้เท่ากันให้มัน balance กันนะคะ ตัวหนึ่งประมาณ 10 นาทีได้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นหมวกนะคะ แล้วก็รองเท้าแสนน่ารักเลย คืองานของหนูเป็นงานที่หนูทำอย่างละอัน คือถ้าลูกค้าซื้อไปปุ๊บ เราให้ความรู้สึกที่ว่าเป็นอันเดียว มีอันเดียวนะอย่างเงี้ยค่ะ รองเท้าแสนน่ารักเลย
ต้นทุนของตุ้งติ้งชิ้นหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 40 บาทค่ะ ส่วนราคาขายจะอยู่ที่ 69 บาท นอกจากนี้ยังมีตัวหนีบเข็มขัดเก๋ๆอีกด้วยนะคะ
หนูอยากจะบอกว่าการเริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆอ่ะอย่ามองข้ามมันว่ามันแบบ เฮ้ยมันไม่มีประโยชน์หรอกมันก็ได้แค่นี้แหละมันไม่ใช่นะคือถ้าสมมติว่าเราตั้งใจกับมันอ่ะมันก็จะสามารถทำได้ด้วยดีพยายามเข้าไว้เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญถ้าสมมติเราเริ่มจากตอนนี้อนาคตเราก็จะกว้างไกลกว่านี้เยอะค่ะ
ส่วนน้องๆ คนไหนที่มีผลงานที่น่าสนใจ อยากแสดงออกแบบนี้บ้าง ส่งภาพถ่ายผลงานเข้ามาในรายการวัยมันคันมือ เวทีที่น้องๆ จะได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ค่ะ